อยู่ เทวันนั้นเสียใจ
ผู้หญิงหลอกลวง ไม่นึกเลยว่าจะโกหกกันแบบนี้
จะทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าให้องค์เทวันเข้าใจแบบนี้ มันก็ไม่แฟร์ต่อความรักของพวกเรา ที่สำคัญพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด ช่างเถอะ ยังไงเราจะต้องบอกความจริงกับองค์เทวันให้ได้ พระองค์ พระองค์เพคะ หม่อมฉันมาหา
อ๋อ มาทำไมล่ะฮะแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
พระองค์ ที่หม่อมฉันมาวันนี้
ตัวถูกตัว
หม่อมฉันจะมาสารภาพผิดกับพระองค์เพคะ
สารภาพผิดอะไร เธอจะมาโกหกอะไร
พระองค์ หม่อมฉันสาบาน ว่าสิ่งที่หม่อมฉันจะพูดเนี่ยคือความจริง พระองค์ แท้ที่จริงแล้ว หม่อมฉันกับพี่ขุนทองเราเป็นพี่น้องกันจริงๆเราไม่ได้เป็นผัวเมียกันอย่างที่พี่ขุนทองเขาพูด แต่ที่ทำแบบนั้น ก็เพราะว่าหม่อมฉันสองคนไม่อยากที่จะต้องทำให้เสด็จพี่ เทวันแล้วก็องค์หญิงพันนารายณ์จะต้องมาเดือดร้อนเพราะความรักของหม่อมฉัน และเสด็จพี่ของพระองค์ได้บอกเอาไว้ ถ้าเกิดว่า พวกหม่อมฉันไม่ทำแบบนี้ สงครามจะต้องเกิด
อ๋อ
หม่อมฉันก็เลยต้องเลือกที่จะโกหกพระองค์เพคะ
นั่นก็แสดงว่าที่เสด็จพี่สุริยะราชันออกไปคุยกับเธอทั้งสองคนคงจะเป็นเรื่องนี้แน่
ใช่เพคะหม่อมฉันอยากให้พระองค์ทูลความจริงกับองค์หญิงหม่อมฉันไม่อยากที่จะโกหกองค์หญิงแบบนั้น
โอ้ ยอดดวงใจของพี่
เทวันเข้าใจความจริงที่การตองเล่าให้ฟัง
ขอหอมทีได้ไหมเนี่ย
พระองค์
ทำไม
แหวนเอาคืนไปแล้ว
อ๋อนี่
ยังอยู่ไหมเพคะ
ยังอยู่นี่เอาคืนไป
<laughs> พระองค์
ตอนนั้นมันโมโหไงไม่ได้ทันคิด
ไม่เป็นไรเพคะแต่หม่อมฉันเป็นห่วงองค์หญิงหม่อมฉันไม่อยากให้องค์หญิงเข้าใจที่ขุนทองผิด
ถ้าอย่างนั้นไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกัน
เพคะ
ไปหาพระนารายณ์กับพี่
เพคะ
เมื่อเทวันเข้าใจแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องเคลียร์ก็คือ